สวัสดีครับผมนุกนะครับ เมนูวันนี้นะครับก็จะเป็นลาบหมูคั่วนะครับผมแล้วก็ใส่หนังเยอะๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของทอดนะครับลูกชิ้นทอดเนี่ยนะครับจะมีไข่ดาว แล้วก็ รถด่วนทอดนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้กินนานเนาะรถด่วนนี่ อืมสุดยอดเลย แล้วผมก็จะกินกับข้าวเหนียวด้วยนะครับผมมามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะโอดลาบก่อนนะ อืม อืม นี่ลาบผมชอบเอามาคั่วเองนะครับแล้วก็เพิ่มหนังเนาะ มันหวานอร่อยด้วยแล้วผมใส่ ผักกระหล่ำด้วยนะครับ เพิ่มความฉ่ำเนาะ อืม มาเดี๋ยวผมจะกิน ไข่ดาวหนึ่งลูกเลยนะครับ เฮ้ยหนึ่งฟองดิ จะกินกับ อันนี้นะ กินกับรสด่วนนะครับ ใส่ไปเลย ก็ใส่ หนังหมูนะครับ ใส่ลาบไปด้วยนะ ตามด้วยข้าวเหนียวนิดหน่อย มา โอ้มีลูกชิ้นติดเลย ว้าว ไม่รู้ว่าหยัดเข้าได้หรือเปล่านะ หนึ่ง สอง อืม อืม อ๋อ แบบนี้โคตรดีครับ แบบโอ้ยผสมกันฟินอะ ผมจะลองอีกคำนึงนะ โคตรอร่อยอะทำแบบนี้ โอเค ใส่รสด่วนเยอะๆเลย ทำด้วยข้าวเหนียว ไม่ นี่ไข่เยิ้มแล้ว โหมันทะลุแล้ว โห ที่จริงภาคนี้ผมเคลียร์ของในตู้เย็นนะครับผม พอดีมันเก็บไว้นานแล้วเนาะมันใกล้หมดอายุแล้วผมก็เลยเอามา ทอดเอามา ทำกินหมดเลยนะครับ เพราะมันใกล้จะหมดอายุนะครับ แล้วก็หนังหมูด้วยเนาะ มา ข้าวเหนียวรสด่วนครับผม จะลองดูว่ามันจะอร่อยเปล่า นี่ใส่หนังหมู โอเค เมนูนี้ผม ทำเผื่อตอนเที่ยงด้วยนะครับ ไม่กินเก็บไปกินในตอนเที่ยงนะ ถ้ากินไม่หมดนะ มาครับสุดท้ายครับ ร่างกายส่งสัญญาณแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวที่เหลือนี่ผมจะเก็บไว้กินตอนเย็นอีกทีนะครับผม คือแบบทำเผื่อไว้เลยนะครับ เป็นหนึ่งมื้อครับทั้งวันเลยนะครับ สำหรับใครชอบวิดีโอก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับช่อง NOOK NANA ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อาหารอร่อยมาก